สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับมือนี้วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปปลูกต้นมะริดกันนะครับ ผมเตรียมไว้เนี่ยนะครับนี่เพาะ เพาะไว้แล้วประมาณ สองปีนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ความสูงเก้าสิบนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับไปปลูกมะริดนะครับ ที่ ที่ทุ่งนานะครับโดยผมทำ คันนาไว้นะครับอ่าวันนี้พาเพื่อนๆไปนะครับดู เดี๋ยวให้ดูต้นมะริดก่อนนะครับ มะริดเป็นแบบไหน ต้นมะริดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ต้นมะริด ปลูกได้เพาะได้สองปีนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ดูกันนะครับ มะริดเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ให้แกนสวยให้หมากผลกินได้นะครับ เลยคิดอยากลองปลูกครับ ให้ร่มเงาให้หมากผล แล้วก็ให้ต้น แกนสวยแกนไม้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ มาต่อไป ผมจะพาขนใส่รถนะครับใส่รถขึ้นเลยนะครับไป ไปเรื่อยๆนะครับ หนักแล้วนะเพื่อนหนักนะ ไปเลยนะครับ เราจะไปดูกันว่า ผมจะปลูกแบบไหนนะครับ ปลูกทางกันกี่เม็ด ตรงไหนนะครับ ขนขึ้นรถก่อนนะครับ ขนขึ้นรถก่อน มาถึงแล้วนะครับ รถยังไม่ เอาออกนะครับแต่ว่ามะริด ขนใส่บ้างแล้วนะครับ ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผม พาชมว่ามันมี กี่ต้นนะครับก็ไปปลูกวันนี้ก็ประมาณ สิบห้าต้นนะครับ เอาขึ้นใส่รถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มี กล้วยด้วยนะครับ ปลูก แล้วก็มีมะยมนะครับ ต้นมะยมนะครับอ่ะทีนี้ เราไปกันเลยนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ที่นานะครับ ไปพบกันที่นาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีอ่า ยังไม่สวัสดีนะครับต้องรอนะครับ ต้องรอชมนะครับเพื่อนๆนะอ่ะ ไปต่อกันนะครับ